เส้นเลือดในสมองตีบ ทานภู่หลานได้เลยนะคะพี่อ้อย แต่ว่าถ้าคนที่เป็นเส้นเลือดในสมองตีบเนี่ย หมายความว่าอะไร หมายความว่าเส้นเลือดของพี่อ้อยเนี่ย มันมีการติดขัดหรือว่ามีของเสียสะสมอยู่ในหลอดเลือดอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกหินปูนนะคะ ยูริก น้ำตาลต่างๆนะคะ พวกไขมัน พวกของเสีย พวกก้อนเนื้อค่ะ มันหนีบหรือว่ามันกดทับอยู่ ทำให้เลือดของเราภายในตัวค่ะ มันไปเลี้ยงเซลล์ประสาทหรือว่าปลายประสาทไม่ถึงนั่นเองนะคะ ก็จะมีอาการมึนงงงๆนะคะ หลงๆลืมๆ บางคนจะรู้สึกว่าคล้ายๆเป็นอัลไซเมอร์นะคะ รู้สึกว่าอ่อนเพลียเนาะ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครเป็นเส้นเลือดสมองตีบตันนะคะ เริ่มรู้สึกว่าพูดไม่ค่อยชัดนะคะ รู้สึกว่าเวียนหัวบ่อย มึนหัวบ่อยอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถทานได้เลย แต่ขอให้ไปนวดด้วยนะคะ การนวดคนที่เป็นความดัน เป็นเส้นเลือดสมองตีบ ให้นวดแบบคลายเส้นแบบอ่อนๆนะคะ คือบ่หื้อนวดแรงนะคะ บางคนนี่ความดันสูงเนี่ยแล้วไปนวดนะคะ เส้นเลือดมันจะคล้ายๆว่ามันจะสูบฉีดแรงเกินไป เดี๋ยวมันเส้นเลือดจะแตกเนาะ ดังนั้นถ้าวิธีนวดเนี่ย ยุ้ยแนะนำให้นวดแบบ เขาฮ้องว่านวดคลายเส้นแบบรีดเส้นแบบผ่อนคลายแบบนั้นจะดีกว่านะคะ หรือถ้าออกกำลังกายเนี่ย ต้องออกกำลังกายแบบอ่อนๆเนาะ อ่อนๆแบบไหนบ้าง เช่นโยคะนะคะ ยืดเส้นยืดสายแบบเบาๆอย่างเงี้ยนะคะ ให้เหมาะกับโรคที่เราเป็น ถ้าสมมุติว่าคนที่เป็นเส้นเลือดสมองตีบ แล้วไปออกกำลังกายแบบเยอะๆ แบบหนักๆนะคะ แอโรบิกเงี้ย วิ่งแบบหนักๆอ่ะ มันจะทำให้เส้นเลือดสมองแตกกว่าเดิมนะคะ ก็ตามนี้เนาะ ให้คลายเส้นก่อน ยังไงก็ต้องคลายเส้นด้วยการนวดนะคะ ผ่อนคลายหรือว่าแช่น้ำร้อนน้ำอุ่นบ่อยๆนะคะ มันจะทำให้เส้นเลือดมันขยายหรือว่ายืดหยุ่น แล้วพอกินภู่หลานเข้าไปค่ะ ชาเนี่ยมันจะ